เมื่อการอักเสบไม่ถูกปิด ทุกอย่างก็เปลี่ยน ภาพนี้คือการเดินทางของการอักเสบ ที่เริ่มจากสิ่งกระตุ้นเล็กๆ เช่น เชื้อโรค การบาดเจ็บ หรือความผิดปกติของเนื้อเยื่อ แต่หากควบคุมไม่อยู่ มันสามารถกลายเป็นภัยเงียบที่กัดกินร่างกายเรา ระยะแรก ร่างกายตอบสนองด้วยการขยายหลอดเลือด การดึงเซลล์ภูมิคุ้มกันเข้าพื้นที่ และเกิดบวมแดง Edema หากระบบภูมิคุ้มกันปิดการอักเสบได้ Inflammation Resolved ผ่าน TGF-β IL-10 และ radical scavengers ร่างกายจะฟื้นฟูตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ แต่หากการอักเสบไม่จบ Inflammation Not resolved กลับกระตุ้นให้ TNF-α IL-1 cytokines และ ROS ทำงานหนักขึ้น เกิด Oxidative stress และนำไปสู่การอักเสบเรื้อรัง และนี่เองคือจุดเริ่มต้นของโรคเรื้อรังมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน หัวใจ มะเร็ง หรือแม้แต่โรคไต ดังนั้น การปิดประตูการอักเสบให้จบ จึงเป็นหัวใจสำคัญของสุขภาพที่ยั่งยืน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องเล่ากลไกระดับโมเลกุล ที่จะช่วยให้คุณเข้าใจร่างกายลึกกว่าที่เคย